สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะหญิงน้อยก็อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนาอินนะคะอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตลาดนัดนาอินนะคะ ก็มีทุกวันศุกร์นะคะ เมื่อก่อนนี่เขาจะมีทุกวันศุกร์และก็เสาร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีทุกวันศุกร์วันเดียวเท่านั้นนะคะ ซื้อซื้อขายแล้วออกได้เลยนะคะ ค่าทำตั๋วที่นี่นะคะ ก็ตัวละ สามสิบบาท เฉพาะตัวที่ขายได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาดูก็ลองมาดูนะคะ ตลาดนัดที่นี่นะ ก็เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะ ซึ่งแถบนี้เขาก็จะเลี้ยงควายกันเยอะนะคะ อ่าก็ลองมาดูมาชมได้นะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะหญิงน้อยก็อ่าปักหมุดไว้ให้นะคะอ่าเผื่อเดินทางมาไกลแล้วมาไม่ถูกนะ มา วันศุกร์นะคะ วันศุกร์เช้านะคะ วันศุกร์เช้าวันเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะเมื่อก่อนอ่ะมันเคยมีวันทั้งวันศุกร์และก็วันเสาร์นะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็นวันเดียวนะคะ หมายถูกวันนะคะ วันศุกร์วันเดียวเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มันไม่ค่อยได้จับมัด
อ่าเรามาดูตัวนี้กันนะคะ เป็นอ่า เป็นสามแม่ลูกเซตใหญ่นะคะ เซตใหญ่เลย นะ
คู่หนึ่งสองหมื่นกว่า
เซตใหญ่เลย
จะเอา
สวยนะคะ สวยสวยมากเลย อ่าสวยมากเลย
ลองไว้ราคาลองไว้
อืม แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามแปดนะร้อยสามแปด ร้อยสามแปดเลย แล้วก็ ลูกลูกสองตัวนี่เป็นตัวเมียหมดนะคะ เป็นตัวมือเป็นตัวเมียหมดเลยนะคะ เป็นตัวเมียหมดเลย นะ สวยมากเลยเนี่ย สวยมากเลย อ่า เนี่ยลูกสาวตัวเนี้ย นี่ก็เป็นสาวแล้ว แม่สูงร้อยสามแปดนี่ลูก น่าจะร้อยสามห้านะ ประมาณร้อยสามห้านะตัวนี้ อ่า ส่วนตัวนั้นก็ ตัวนั้นเป็นตัวเมียก็สูงนะคะ สูงอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูลูกนะ จะให้ดูตัวน้อย ให้ดูลูกตัวน้อย เนี่ยสามชุด สามชุด ชุดสามตัวแม่ลูกนี้ แม่ลูกตัวเมียหมดเลยนะ ตัวเมียหมดเลย นะ ตัวเมียหมดเลย เนี่ย งามๆเลย ได้แม่งามๆรู้สึกว่าแม่จะท้องด้วยนะ แม่จะท้องด้วย ลูกก็งามๆนะ ลูกก็สวยก็งามนะ ตัวนั้นก็สวย นั่นแหละมีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย สวย เดี๋ยวเราจะมาถามราคากันนะถามราคากันกับลุงแทนว่าเท่าไหร่นะ เซตนี้เป็นของลุงแทนนะ อ่าเป็นของลุงแทน
ขายแพง
อ่าเนี่ยลูก ลูกนะคะลูกตัวเล็กนะ อ้าวสวยงามนะสวยสวยมากเลยเนี่ยดูดิ
บางทีนี่ก็อัดอยู่เรารถมาจอดเลยเขาคนจากรถรถมาปั๊บ
ว่าจะเป็นคอ ใหญ่มากเลย
ขึ้นให้เลย
เหมือนตัวผู้เลยนะแต่เขาเป็นตัวเมียนะคะเป็นเป็นตัวเมีย นะแม่เขาก็สูงยาวสวยนะคะ
หกหกร้อย ก็แปลในนากับเขาอะเขา
สวยมากๆเลย
เขา เขาเข็บ คนจากในนานะเราจอดรถหกล้อไว้ที่ให้ดีๆเลยแล้วเขาก็รีบมาเอาลงจากรถเขาใส่ให้เลย
เท่าไหร่คะลุงแทน
ฮะ
ลุงแทนเท่าไหร่คะ
ราคารองเจ็ดหมื่นสองครับ
เจ็ดสองใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเจ็ดหมื่นสองนะคะเจ็ดหมื่นสองเป็นราคาร้องเนาะ
จ้ะ
เจ็ดหมื่นสองราคาร้องเอ่อต่อรองได้นะคะ อ่าใครสนใจแม่ลูกเซตนี้นะคะโทรมาลุงแทนได้เลยนะคะ สวยๆงามๆไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ว่าแม่ลูกชุดนี้นะสวยงามมากนะคะเจ็ดหมื่นสองนะคะต่อรองได้นะคะอ่าใครสนใจโทรมาลุงแทนได้เลยค่ะ อ่าเรามาดูเซตนี้อีกนะคะชุดเซตนี้เป็นชุดแม่ลูกตัวผู้นะคะอ่าแม่ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะเนี่ยอ้วนท้วน อ้วนมากเลยนะอ้วนมากเลย เป็นสองชุด สองเซตนะคะ
นี่ไงนี่ห้าหมื่น
อันนี้ขายยังไงคะลุงยกหรือเซตหรืออะไรคะ
คู่นี่ห้าหมื่นปลายเนี่ย
<laughs> ยกเซตไหม
มันไม่คุยด้วยว่ามันไปเลยเจ๊
เอา
ถ่ายเลยเจ๊ถ่ายเลย
<laughs> เออขายไปเลยเนาะอ่างั้นก็ยกก็ได้แยกก็ได้ อ่าเจ็ดหมื่นใช่ไหม อ่าเป็นแม่ลูกตัวใหญ่อ้วนทั้งนั้นเลยนะคะลูกก็อ้วนแม่ก็อ้วนก็ใหญ่เนาะอืม ดูก็น่าอ่อนๆอยู่นะเนี่ย ดูอ่อนๆกันอยู่เลยนะ น่าจะเป็นอ่าแม่ลูกหนึ่งลูกสองนะไม่แก่นะ อ้วนเนี่ย
แก่
ไม่แก่เนี่ยตัวนี้น่าจะได้อยู่นะคะแม่ ตัวนี้ได้อยู่ร้อยสามห้านะคะ อ้วนแล้วก็ตัวนี้ก็ ใกล้เคียงกันมันก็ประมาณ
ครับเนี่ยตัวเนี้ย
ชุดนี้เส้นนี้นะเจ็ดหมื่นนะราคานี้เป็นราคาอ่าเผื่อต่อรองนะคะราคาต่อรองได้นะอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะอ่าลองมาต่อรองกันดูนะคะจะซื้อยกหรือซื้อแยกก็ได้นะคะ เจ็ดหมื่นนะคะเจ็ดหมื่น ต่อรองได้นะคะอ่าใครสนใจอยากได้เอาไปทำแม่พันธุ์แม่บล็อกนะคะก็ลองสนใจก็โทรมานะคะโทรมาดูนะคะ นะคือเอาเรามาดูตัวผู้นะตัวผู้ตัวผู้อ่าซื้อทำเนื้อนะตัวผู้ใหญ่ๆเลยตัวนี้ก็สูงร้อยสามสิบกว่านะร้อยสาม โอ้ร้อยสามห้าสาม ได้นะร้อยสามห้าสามเจ็ดนะคะร้อยสามห้าบวกนะคะ ประมาณนี้เลยเป็นตัวผู้ไซส์ใหญ่นะคะตัวผู้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ อ่าไซส์ใหญ่เลย อ้วนดีนะคะอ้วนดีนะ อ้วนดี ตัวนี้เป็นราคาเนื้อนะคะเป็นราคาเนื้ออ่าราคาเนื้อที่หลายๆคนถามหาหลายๆคนอยากได้อ่ะราคาเนื้อเป็นยังไงนะคะอ่าตัวนี้ราคาเนื้อเลยตัวเนี้ยอย่างสูงประมาณร้อยสามห้านะร้อยสามห้า จะต้องดู <coughs> เข้าใกล้ไม่ได้กลัวนะคะกลัวอ่าอ้วนดี อ้วนดี ตัวนี้อยู่ที่สาอ่าราคาอยู่ที่สองหมื่นหก สองหมื่นหกห้าร้อยนะโอ้อ้วนใหญ่มากเลยเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยสองหมื่นหกห้าร้อยนี่เป็นราคาต่อรองได้นะราคาต่อรองได้นะ อ่า ใครสนใจนะคะใครสนใจก็อ่าทักมาซื้อได้เลยนะคะ สองหมื่นหกห้าร้อยต่อรองได้นะคะสนใจทักมาได้เลยจ้า อ่าเรามาดูแม่ลูกกันนะคะเป็นแม่ลูกอ่า แม่ลูกตัวตัวผู้นะคะอ่ะดูตัวนี้แล้วกัน อ่าเขาร้อนเขาร้อน แม่ลูกตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ อ่า ตัวนี้สูงประมาณร้อย ร้อยสามห้าได้นะคะตัวเนี้ยตัวแม่นะสูงประมาณร้อยสามห้า อ่า แล้วก็ลูกก็ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ อ่านี่แม่อีกตัวหนึ่งนะคะนี่แม่อีกตัวหนึ่ง เนี่ยเป็นแม่ แม่อยู่มุมนี้นะคะตัวหนึ่ง อ่าอันนี้ขายยกเซตนะคะยกเซตยกชุดนะเหมาเหมาไปเลย เหมาเหมาไปเลยนะคะ ถูกถูกเหมาเหมาไปเลยนะเนี่ยแม่ลูกแม่ลูกสองคู่นี้นะคะอ่าเหมาไปเลย เหมาเหมาราคาอยู่ที่ อ่าราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้านะสามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าเป็นราคาร้องนะคะเป็นราคาร้องอ่าจะได้ลูกตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะเป็นราคาร้องนะ อ่าใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะไปเลี้ยงไปขุนต่อนะคะอ่าโทรมาต่อรองได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะเบอร์โทร ศูนย์แปดสี่
จะขายให้
ห้าเก้าหนึ่ง
หมื่นสองว่ะ
เก้าแปดหกสองนะคะ
สองตัว
เจ๊อะไรคะ
ตัวละ สองตัวตัวละหมื่นสอง
ฮะ หอยนิดเนาะ
นั่นแหละ
หอยนิดอ่าอยู่ลมสักเนาะ
แท้ขายสองตัวไม่มีกำไรนะ
อ่าอยู่ลมสักนะคะอ่าใครอยากได้ชุดนี้นะคะโทรมาต่อรองได้เลยนะคะต่อรองกับหอยนิดได้เลย
ไม่น้อย นาน
หอยนิดลมสักนะคะโอเคสนใจโทรมาได้เลยจ้า
โอ้ใบหน้าได้ โอ้ ได้สามพัน
ตาย
ตายแล้ว
เรามาดูควายนางกันตัวนี้นะ เป็นควายนาง เป็นควายไล่ทุ่งนะคะเป็นควายไล่ทุ่ง
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ให้คู่ดีไปเลย
ไม่รู้นะผสมยังก็ไม่รู้นะตัวนี้ แต่ว่าเนี่ยไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันท้องได้ยังเนาะ อืมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สูงประมาณร้อยสามสิบกว่านะคะร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบวกสามสิบสองได้นะตัวนี้ เป็นควายทุ่งเนาะเออ ช่วงนี้ราคาช่วงนี้ราคามันถูกราคามันได้อ่าใครหาไปเลี้ยงไป
ต้องรับเองนะเจ้ไม่มีส่ง
เออ
ราคานี้ส่งไม่ได้
<laughs> ราคานี้ส่งไม่ได้ไม่รวมส่งเนาะราคาราคาอยู่ที่หมื่นสามห้าร้อยนะคะเป็นราคาราคาจริงเลย อ่าราคาจริงเลยนะราคาไม่ร้องไม่ต่อไม่อะไรทั้งนั้นแล้วไม่ส่งด้วยนะคะราคานี้ไม่ส่งนะหน้าสดๆเลยนะคะ อ่าควายนางเนาะ เป็นควายนางนะคะเอาไปขุนหน่อยละกันไปขุนเอาไปเลี้ยงไปขุนหน่อยนะช่วงนี้ราคาถูกถูกสำหรับคนซื้อนะอ่าน่าซื้อไปเลี้ยงไปขุนไว้นะคะใครสนใจก็ทักมาได้เลยจ้า อืมเรามาดูตะกอกันนะคะเรา เรามาดูตะกอกันนะคะจะเป็นตะกอตัวตัวผู้วัยรุ่นเลยนะสูงก็เกือบร้อยยี่สิบประมาณร้อยยี่สิบได้ รุ่นเท่ากันหมดเลย อ่ะฝั่งนี้จะใหญ่หน่อย จะขายยังไงกันเนี่ยขายยังไง
ตัวละสิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยเนาะ เอ่อสิบสี่ห้าร้อยทุกตัวเลยเหรอ
ทุกตัวครับ
ทุกตัวเลย ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ครับ
อืมแสดงว่าต้องยกเซตสิบสี่ห้าร้อย
อืม
อืมถ้าไม่ยกก็ว่ากันไปราคาหนึ่ง นะ สิบสี่ห้าร้อยอ่ะใครสนใจนะอยากได้ไปขุนไปเลี้ยงเนาะเอาไปขุนใหม่เอาไปเลี้ยงใหม่นะคะ สนใจก็ทักมาได้เลยจ้า กี่ตัวคะเนี่ยถ้าสมมติยกเซต
เก้าตัว
เก้าตัวเลยอ่ามีให้เก้าตัวนะมันรวมส่งไหม ส่งประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้ส่งครับ
ไม่ส่งเลยสิบสี่ห้าร้อยนี่ไม่ได้ส่งเนาะ อืมอ่าเอามาคุยกันแล้วกันเนาะจะให้ส่งจะให้ส่งก็ต้องมีค่าส่งไป อ่ายังไงก็เข้ามาคุยกันนะคะสนใจอยากได้ตะกอไปเลี้ยงนะคะอ่าโทรมาได้เลย เนี่ยโทรมาได้เลยจ้า
เนี่ยมันหนาดิดูตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
มี มีตัวไหนมั่งเนี่ย ตัวผู้ทั้งนั้นเลย
ตัวผู้ตัวเมียไม่ลูก
ฮะแล้วลูก
ตัวเมียไม่ลูก
เหรอคู่เท่าไหร่เนี่ย
ไหนตัวผู้อ่ะ
เนี่ย อืม
สี่หมื่นกว่า
คู่หนึ่ง
อ่า
คู่หนึ่งสี่หมื่นกว่าเนาะอืม ขายเป็นเนื้อ
สี่หมื่นแปด
เตี้ยๆล่ำๆเลยอ้วนๆเลยนะ
อืม
สูงร้อยสามสิบกว่าสี่หมื่นกว่าอ่ะ
ไอ้ลูกสี่สิบกว่าไม่ลูกตัวผู้
ละเออ เนี่ยชุดนี้นะเป็นอ่าเป็นเนื้อเป็นราคาเนื้อ สี่หมื่นกว่าต่อรองได้นะตัวนี้สี่หมื่นกว่าต่อรองได้ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวแม่ แม่ใหญ่ร้อยสี่สิบ แม่ลูกตัวผู้เหรอ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกไปไหนอ่ะ
ลูกมัน นอนอยู่นะครับ
เออนอนอยู่แถวนั้นใช่ไหม นั่นแหละสูงร้อยสี่สิบกว่าอุ้ยแม่มันสวยนะเนี่ย สวยยาว เนี่ย ลูกก็กินนมอยู่เนี่ยลูกตัวผู้ เป็นลูกตัวผู้นะคะอ่าแม่สูงใหญ่มาก นะใครหาแม่พันธุ์แม่บอกนะสวยนะเนี่ยสวยตัวเนี้ยสวย
นอนสี่สิบกว่าดูลูกก่อน
เออตัวนี้สวยมากเลย
เดี๋ยวเราลูกลูกก่อน
สวยมากเลย อ่าไล่มาเออ ไหนลูกนี้เหรอ น่าจะร้อนแดดเพราะว่ามันมันไอ้นี่ มันร้อนแดดกัน เดี๋ยวว่าตะมันคนจะตาย นี่เหรอลูกมันอ่ะอืมเนี่ยลูกมันสีดอกเราสวยด้วยนะ เนี่ยสวยๆเลย แม่ก็ใหญ่ยาวลูกก็สวยออกมาลูกสวยส่งลูกได้ดีนะส่งลูกได้ดีแม่สูงร้อยสี่สิบนะคะ ราคาเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวถามราคาให้
สามหมื่นเจ็ด
สามเจ็ดใช่ไหม สามเจ็ดต่อรองได้ใช่ไหมคะ อ่ะสามเจ็ดต่อรองได้ฮะ
เอารถแต่กว่า
<laughs> เออ
กล้องไม่ลูกตามแม่ไม่เอานะ
<laughs> ต่อรองได้นะสามเจ็ดต่อรองได้นะคะ
สองนะเอาแค่เอาเอาคู่ก็ได้
สูงสูงใหญ่ๆอย่างนี้สามเจ็ดต่อรองได้อะใครสนใจทักมาเลยค่ะ โอ้ยอาการอ่ะสามแม่ลูกสามแม่เลย
แม่สาม
อ่ะเรามาดูแม่ลูกคู่แม่ลูกเลยนะคะคู่แม่ลูก
สามแม่สามลูกเนี่ย
สามแม่สามลูกอ่าสูงประมาณร้อยสามสิบ
ห้าบวกฮะ
สามสิบกว่า ฮะ
สามห้าได้ฮะอืม
สามห้าได้ใช่ไหมสูงประมาณใช่ตัวนั้นสูงสูงประมาณร้อยสามห้านะคะแม่ลูกคู่เลยไหมหรือยังไง
ลูกผู้แล้วก็ลูกเมียสองแม่
อ๋อตัวลูกตัว
อันนี้แม่ละสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้านะ
อันนี้สามหมื่นสองแม่ลูกตัวเมียใหญ่เนี่ย
อ่าตัวเมียนี่คือสามหมื่นสองสองคู่ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
หรือว่าคู่เดียว
คู่เดียว
อ่าคู่เดียว
อันนี้แม่ละสองหมื่นเก้า
โอเคสองหมื่นเก้านี่อ่าจะเอาทั้งตัวผู้ตัวเมียก็ได้อ่าเอาตัวผู้ตัวเมียก็ได้นะคะอ่าสองหมื่นเก้านะแม่สูงร้อยสามห้านะสูงประมาณร้อยสามห้านะเนี่ย
ได้ได้ได้
เนี่ย มีลูกตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ตัวนี้เป็นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่สูงประมาณ ร้อยสามห้านะคะตัวนี้ร้อยสามห้าอ่าเป็นลูกตัวเมียนะลูกตัวเมียสูงมากนะคะ อ่าตัวนี้ให้ราคาที่สามสิบสองสามหมื่นสองพันนะคะ สามหมื่นสองพันพัน อ่าใครอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะคะอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะ อ่า เป็นลูกตัว ใครอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะได้แม่เพาะได้แม่บล็อกดีๆนะคะแม่บล็อกแม่พันธุ์ดีๆนะคะ อ่าสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะคะ แล้วก็อีกตัวนี้ก็เป็นแม่ลูกตัวผู้แล้วก็ อ่า ตัวเมียนะคะ ราคาเท่ากันนะตรงนี้สองหมื่นเก้าพันนะคะ ราคาร้องต่อรองได้ นะคะ อ่าใครสนใจก็ทักมาได้เลยจ้า โอ้ย ไซส์กลางนะไซส์กลาง อ้วนดีนะ
ควายสวยครับเจ๊ควายสวย
เออสวยดีเนาะ
ควายงามครับเจ๊ควายงาม
สวยดีร้อยสามสิบกว่าเลย อืม
ควายนางน้อย
อ่ะนางเหรอเป็นควายนางด้วย คู่เลย
ทั้งคู่เลยครับ
เนาะ คู่เลย เออเป็นควายนางด้วยสวยดีมันอ้วนเหมือนเหมือนตัวผู้เลยนะตอนแรกนึกว่าตัวผู้ นะสูงร้อยสามสิบกว่านะควายนะ
สามหมื่นสี่ครับ
เท่าไหร่
ราคาสามหมื่นสี่ครับ
สามสี่ใช่ไหมคะสาม
สองตัว
สามสี่ เอ๊ะสามสี่ก็แปลว่าเท่าไหร่หมื่นเจ็ด
ตัวละหมื่นเจ็ดครับ
อ่าหมื่นเจ็ดสาม
ร้องอยู่
ฮะ
ต่อได้นิดหน่อย
เออร้องร้องเนาะต่อได้นิดหน่อยเป็นราคาร้องต่อได้นิดหน่อยนะ ต่อรองได้แต่ไม่เยอะนะคะสามเจ็ดนะ อ้วนๆเลย อ้วนหมีพีมันเลยเนี่ย เหมือนกันเลยเนาะหน้าตาเหมือนกัน คล้ายๆกันเลยนะ
คอกเดียวกันฮะ
เออ
เดียวกัน หาควายเพียก
เออ ควายควายเผือกเห็นอยู่ตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ เนี่ยเล็บสวยด้วยนะตัวนี้เล็บสวย สวยอ้วนดีนะคะอ่าใครสนใจนะสนใจก็ ทักมาได้เลยนะสามหมื่นสี่ต่อรองได้นะคะ เป็นควายนางนะคะหาพ่อใส่แล้วกันนะอ้วนๆใหญ่ๆแข้งขาใหญ่เลยนะคะตัวนี้ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ เนี่ยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเบอร์โทรเราจะขึ้นไว้ให้หน้าจอนะคะสนใจโทรมาได้เลยจ้า อันนี้ของของลุงน้อยของลุงน้อยมีแต่ตัวเนื้อตัวใหญ่ๆเลยนะ โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่มากของลุงเนี่ย ฮะ สองหมื่นกว่าๆหน่อยๆ อืมไซส์ใหญ่เนี่ยนะลุงนะ
โอ้ย
สองหมื่นพัน โอ้ สองหมื่นพันนะสองหมื่นพันสองหมื่นพันนี่ต่อรองได้ยังลุง เดี๋ยวราคานี้เลย ราคานี้เนาะเออราคานี้เลยนะสองหมื่นพันสองหมื่นพัน อ่าราคาราคาเนื้อนี่นะสองหมื่นพันนะคะ ไม่ต่ออันนี้ไม่รวมต่อนะคะนี่ไม่ต่อรองนะไม่ต่อไม่รองนะไม่รวมส่งด้วยนะคะราคานี้ ราคานี้เป็นราคาหน้าคอกเลยนะสูงร้อยสามสิบกว่า สูงร้อยสามสิบกว่าสองหมื่นพัน สองหมื่นพันนะคะ ตัวนี้ สองหมื่นพันมีกี่ตัวเขาลง สองตัวตัวนู้นเหรอ ตัวนี้ก็สูงนะเนี่ย เนี่ย ราคาประมาณนี้สองหมื่นหน่อยๆสองหมื่นพันสองหมื่นกว่านิดหน่อยนะคะ อืมตัวนู้นด้วย
จริงๆตัวละหมื่นหก
ฮะ ตัวนี้เหรอ
สองตัวตัวละหมื่นหก
โอ้สองตัวตัวละหมื่นหก เนี่ย เนื้อเนื้อเลย เนื้อเนื้อเลยนะฮะ สูงประมาณร้อยสามสิบนะ ตัวเนี้ย เนื้อเนื้อเลย <laughs> เขากลัวไม้ <laughs> กลัวไม้ หมื่นหกนะคะ เนี่ยหมื่นหก จีน เออ เนี่ยหมื่นหกนะคะ อ่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยจ้า